แบบ1 1 vs 5เลยอะ
ทำไมวีห้า
เอ้าก็คนอื่นตาย
เรามากินสเต็กกันนะ นี่คือเรารอสเต็กแต่ไอเหนือเล่นเกมอยู่ <laughs> ดูดูดูโอ้โห สวัสดีครับ ผม NATTOOMEETYOU ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดโอโซนวัน คือวันนี้แนทพายเนี่ยมันมากินสเต็กนี่เลยเป็นไง
มันนำอ่ะ
คนถามว่าร้านสเต็กอะไรอะไรอย่างนี้นะ ขอบคุณครับ แนทสั่งของเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอของมาก่อนนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง ครั้งที่แล้วอ่ะเราพาไปกิน normal steak ใช่ไหม49 บาทเหมือนกัน ร้านนี้ก็ราคาขั้นต่ำ49 แต่แน่นอนครับคุณมาร้านสเต็กอ่ะคุณไม่มีทางได้ 49 บาทหรอก เราต้องกินเยอะกว่านั้น เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรารอของสักครู่เดี๋ยวเรามาดูว่าร้านนี้เขาจะอร่อยแค่ไหน ระหว่างที่รอสเต็กนี่ร้านจะอย่างนี้นะใช่ไหมคือร้านมันจะอยู่ตรงโอโซนวันเลยเข้ามาก็เจอเลยนะร้านชื่อว่าสเต็กเด็กแนวขั้นต่ำ49 บาท นี่เรามาแบบคนแรก ๆ เลยนะ ขอบคุณครับนี่มาแล้วเห็นไหมคือมันจะมี 3 เนื้อนะมีโคขุนมีหมู แล้วก็มีไก่ เราจะได้ลอง 3 อย่างเลยนะ นี่เราให้ดูอย่างนี้กันโอ้โหยังใหญ่เลยไหมอุ้ย หล่นนิดนึงหล่นนิดนึงขอบคุณครับ เดี๋ยวเราจะได้ลองว่านักเก็ตเขาเป็นยังไงนะแล้วก็เป็นเฟรนช์ฟรายกินไปแล้วนิดนึงของน้องเหนือก็จะเป็นนี่อันนี้อะไรนะเหนือนะ
หมู spicy
หมู spicy
Yes sir.
โอ้ใช้ได้เลยโอ้ดูไหมเหนือนี่แบบกินแบบอร่อยมาก เรียบร้อย
อร่อย
ถึงเวลาแล้ว อันนี้เป็นน้ำอะไรอ่ะเหมือนน้ำหมูครับ ไม่แน่ใจคืออะไร มีรสชาติเผ็ดๆนะครับ นี่เดี๋ยวเราลองหมูก่อน ไม่ต้องจิ้มอะไรเลยนะ หมูนุ่มมากครับผม ต่อไปครับผม
ไก่
เป็นไก่นะครับ นี่ครับ ลุยครับ ไก่ไม่มีอะไรนะ ไก่ก็ไม่ได้มีรสชาติอะไร คือเป็นเหมือนกับเขาย่างธรรมดานะ แต่นี่ครับ โคขุน แนทว่าราคาคือมันถูกนะ แล้วว่ามันหากินง่าย แล้วก็ถ้าจะแบบเอารสชาติแบบโคขุนเนื้อดีๆ เกรดพรีเมียม อาจจะไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ แต่ถ้าเป็นสเต็กหมูนะบอกเลยแนะนำรสดีเวอร์นะครับผมอร่อยมากเลยใช่
อร่อยด้วย
จิ้มซอสนิดนึง คนไทยเราก็ต้องกินกับซอสนะ นี่ครับผม ใช้ได้ใช้ได้ นี่เนื้อหมูนะ นี่ เห็นไหม จิ้มกับซอสเขาหน่อย อร่อยมาก ลองเนื้อมั่งแบบ จิ้มซอสจิ้มซอสจิ้มมายองเนสอย่างงี้ ดูครับ เป็น นี่เมนูนะใช่ไหม ให้ดูกันที่แนทสั่งอ่ะจะเป็นชุด ไก่หมูโคขุนนะครับ แล้วก็จะสั่งนักเก็ตราคา 49 บาท สเต็กไก่ขั้นต่ำก็คือ 49 บาทอย่างที่เห็น เมนูมันจะเยอะกว่าของ normal steak นะ แต่ normal steak มันจะมีโบโลน่าอย่างที่บอก แต่ร้านนี้มันจะมีไอ้นี่มาแทนครับผักโขมอบชีส ราคาแพงสุดของเขาคือโคขุน ribeye T-bone 449 บาทเลยนะครับ ของแนทสั่งแค่ 199 ก็พอแล้ว แล้วก็ของไอเหนือมันจะเป็นสเต็กหมู
หมู
spicy
spicy
89 บาท ถือว่าเป็นราคาที่ไม่ได้สูงมาก แล้วก็ไม่ได้แพงเกินไปนะครับ
อร่อยไหม
อร่อยอร่อยคือเวลาคุณกินสเต็กนะครับและคุณเนี่ยไม่เคยกินสเต็กที่มันราคาแพงๆใช่ไหมครับคุณมากินราคาอย่างนี้ก่อนก็ได้89 บาท109 บาทลองดูระดับไปก่อนอย่างแน่ๆก็จะล่าแบบร้าน normal steak ที่ดอนเมืองอันนี้ร้านสเต็กเด็กแนวใช่ไหมครับต่อไปก็อาจจะเป็นสเต็กลุงใหญ่สเต็กลุงหนวดที่ว่ามันอยู่ในละแวกนี้แล้วก็ลองกินระดับขึ้นไปเรื่อยๆ SMR เป็นแซมอะไรอย่างเงี้ยคือแบบคุณต้องไล่ step ไปเรื่อยๆเพื่อที่ว่าคุณจะได้รู้ว่าอ๋อเนื้อที่มันดีมันเป็นแบบนี้นะหมูที่ดีมันเป็นแบบนี้ไก่ที่ดีมันเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับคือแบบบางคนมันเพิ่งเริ่มกินนะคุณก็ลองกินแบบนี้ดูหรือว่าถ้าว่างๆก็ลองทำเองได้ผมว่าถ้าทำเองอ่ะน่าจะได้รสชาติผมว่าน่าจะพอๆกันไม่ต่างกันมาก
โอ้โห พี่ว่าใส่เข้าไปคำใหญ่โอ้
<laughs> ไหวไม่ได้
มันใหญ่เนาะมันเยอะ
ไหวไม่ไหวอะ
แค่89 บาทก็อิ่มอะ
เห็นไหม89มันก็อิ่มนะครับ49 บาทมันก็เป็นแบบสเต็กไก่อะไรเงี้ยก็ราคาก็ตามนั้นนี่ดูครับ โอ้โหสั่งกันมากินกัน2คนเป็นคนที่เกลียดผักมากนะเวลากินสเต็กเนี่ย นี่กินหมดเรียบร้อยนะครับนี่ของไอ้เหนือก็หมดแต่ผักทั้งคู่ไม่หมดแน่นอนนะเพราะว่าแนทไม่ชอบกินผักที่มันมากับสเต็กอะไม่รู้เป็นอะไรนะครับแต่ว่าเฟรนช์ฟรายนี่ก็จะพยายามกินให้หมดนะรอเช็คบิลนะครับเหนือใจนะ ไม่ไหวอ่ะพี่แนทเมื่อกี้พี่แนทเลี้ยงเหนือเยอะแล้วเฮ้ยกินให้หมดเฟรนช์ฟรายเราจะได้แบบคอนเซปต์เรานี่คือเรากินไม่เหลือนะเว้ยยกเว้นที่ว่าเราไม่อยากกิน ทั้งหมดเท่าไหร่ครับผม ขอบคุณครับทั้งหมด436 บาทก็ถือว่าไม่แพงนะครับกินกัน2คนแล้วสเต็ก3ชิ้นไอเหนืออีกชิ้นก็เป็น4นักเก็ตเฟรนช์ฟรายก็โอเคครับถือว่าราคาใช้ได้อยู่นะครับ ครั้งที่แล้วไปกิน normal steak 200-300 บาท ก็ถือว่าโอเคนะกินคนเดียวด้วยขอบคุณนะครับผมขอบคุณครับ อิ่มอร่อย
กลับบ้านอยู่ดู
เราไปหาของหวานกินกันฟ้าไม่ค่อยเป็นใจเลยนะฝนจะตกอีกแล้วนี่ อิ่มไหมเนี่ย
จะลาไปฮะ
อิ่มไหม
อยากกินของหวาน
ไปอิ่มอร่อยนะครับเดี๋ยวยังไงก็ต้องขอตัวไปหาของหวานกินไก่เหนือก่อนนะนี่มันบ่นแล้วว่าอยากกินของหวานเพราะว่าเมื่อกี้มันของคาวใช่ไหม
ใช่
โอเคถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้แนทด้วยนะแล้วเจอกันครับ